สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพลงหยุดจาก Groove Rider นะครับ โดยที่คลิปวิดีโอนั้นมีคนบอกว่า เร็วเกินไปดูกันไม่ทัน หรือว่าเล่นอะไรของ มึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบดูไม่ทัน บางคนอาจจะด่าในใจว่าทำไม สอนเร็วขนาดนี้ เอามาเริ่มต้นเลยครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ คอร์ดแรกมีคอร์ด C major 7 คอร์ดที่ 2 คอร์ด B minor นะครับ คอร์ดที่ 3 A minor คอร์ดที่ 4 D7 คอร์ดที่ 5 G วนอย่างนี้นะครับ จบ มาดูช่วง intro กันนะครับ intro เขาเล่นกันแบบว่า เล่น hammer on สายที่ 4 สาย 4 นะครับ สาย 4 hammer on เฟสที่ 2 hammer on คือการดีดครั้งเดียวแล้วกดสายให้มีเสียงเหมือนเดียวเราดีด 2 ครั้งนะครับ นี่นะครับ hammer on ได้เลยครับพอได้แล้ว ดีดสายเปล่าสายที่ 3เอาใหม่นะครับ พอ hammer on เสร็จปุ๊บ กดค้างไว้นะครับ สายที่ 4 เฟสที่ 2 สายที่ 3 ดีสายที่ 3 สายเปล่า แล้วกดค้างไว้ดีสายที่ 4 ท่อนแรกได้แล้วนะครับ พอได้ท่อนนี้แล้วก็เข้าคอร์ดเลย จะเป็น C major 7 บางคนอาจจะเกาไปแล้วนะครับ แต่เพลงนี้เหมาะกับการใช้การเกามากกว่า เข้าคอร์ดแล้วครับ นิ้วโป้งมือขวานะครับ จะอยู่ คอร์ด C นะครับ ถ้าจะเกานะครับ จะอยู่เบสเส้นที่ 5 แล้วนิ้ว ชี้ นิ้วกลางนิ้วนางต้องอยู่ประจำตำแหน่ง นิ้วชี้อยู่สายที่3นิ้วกลางสายที่2นิ้วนางสายที่1นะครับ ดึงขึ้นมา จะได้เสียงนี้นะครับ ต่อมา ช่วง intro ท่อนแรก C นะครับ hammer on สาย3สาย4แล้วเข้าคอร์ดเกาครับ เราก็จะได้นะครับ ครับต่อมานะครับ จะเป็น ท่อน B minor แล้วเล่นเหมือนเดิมนะครับ Hammer on แต่ B minor นี้ไม่ได้จับเต็มนะครับจับแค่นี้ นิ้วนาง สายที่2เฟสที่3นะครับ นิ้วกลาง สายที่3เฟสที่2นิ้วชี้ อยู่สายที่5เฟสที่2นะครับ แล้วเราจะเกาแค่นี้ เบสเส้น5เหมือนกันครับ3นิ้วนี้อยู่ในตำแหน่งเดิมเหมือนเดิมนะครับ แต่เบสอยู่เส้น5เล่นเหมือนเดิมครับ Hammer on ครับ สาย3แล้วกดลงไป เมื่อเล่น เรียงจากคอร์ด C มา B minor จะได้ดังนี้ครับ เอาใหม่นะครับช้าๆนะครับ Hammer on สาย3สาย4เกา ต่อมาครับ Hammer on สาย4สาย3แล้วสาย4เข้าคอร์ด B minor เกรียน ถ้าเล่นลงมาจะได้อย่างนี้ครับ ต่อมาคือการสไลด์ไปคอร์ด A minor นะครับ A minor A minor เบสจะอยู่เส้น5นะครับ และ3นิ้วนี้ก็อยู่ตำแหน่งเดิม ต่อจาก B minor นะครับ ตบหนึ่งที ตบ ปล่อย2นิ้วนี้เหลือนิ้วกลางไว้นะครับ สไลด์สาย3มาเฟสที่4สาย3เฟสที่4มาจากเฟสที่2มาเฟสที่4นะ ดีด ดีด2ทีนะครับ ดีดตรงนี้ และสไลด์มาอย่างนี้ ดีดเฟสที่2นะครับ สไลด์เฟสที่4แล้วพอกลับไปเฟสที่2ปุ๊บ ก็ดีดหนึ่งที แล้วเข้าคอร์ด A minor เบสจะอยู่เส้น5แล้วเกา อย่างนี้นะครับ เล่นเรียงจาก C major นะครับ เล่นเรียงจาก C minor 7สไลด์ เข้าคอร์ด A minor ได้แล้วนะครับ พอต่อจาก A minor ปุ๊บ สไลด์ จากเฟสที่2มาเฟสที่4แล้วกลับไปเฟสที่2แล้วดีดหนึ่งที เข้าคอร์ด A minor ตบหนึ่งที เปลี่ยนเป็นคอร์ด D 7เปลี่ยนจากเบสเส้น5เป็นเบสเส้น4 D สายที่4เป็นเบสของ D นะครับ ต่อจาก A minor ปุ๊บ สไลด์ ตบหนึ่งที เปลี่ยนเป็น D เลยครับ ตบอีกทีหนึ่ง นิ้วก้อย แตะ กด <coughs> สายที่1เฟสที่3ต่อจากคอร์ด D ครับ ตบ แล้วเปลี่ยนคอร์ด G นี่นะครับก็จะได้ intro แล้วครับ ลองเล่นเต็มๆช้าๆให้ดูนะครับ เอาขออภัยครับ